เล็งไว้ยังคะสิบเอ็ดสิบเอ็ดนี้จะ
ต่อครับ
item อะไรบ้างที่เราแบบ
ช็อปอะไร
ก็จริงๆแล้วในฐานะที่ผมเป็นแบบ เอ่อ ambassador ในฝั่งอิเล็กทรอนิกส์ต่อให้เขาจะมาธีม beauty เราก็จะยังยืนหยัดว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็คุ้มนะครับ
เออ
หลากหลายแน่นอนไม่ว่าจะ gadget ของแต่งบ้านรวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ บอกเลยว่าในแอป Lazada ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ เอ่อบอกเลยว่าที่เขาบอกว่ามันยิ่งลดเยอะอะครับ เวลาของมันชิ้นใหญ่ๆ อย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย ซื้อเหอะ มันแบบ อืม มันแบบเนี่ยดูหน้าผมน่าเข้าใจอะว่ามันมันคุ้มอะไรเงี้ยครับ ใช่
ให้พี่ต่อฝากหน่อยครับสำหรับ Lazada สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ฝากด้วยนะครับสำหรับแคมเปญ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผมเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี อลังการที่สุดแห่งปี แล้วก็ เอ่อมีส่วนลดมากมาย แล้วก็อยากให้มาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งที่หน้างานใน Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด Trendy Space นะครับผมรวมถึงการช็อปสุดคุ้มนะครับผมที่แอป Lazada รวมถึงใครที่ไม่ได้มาที่ Trendy Space ก็สามารถดู live ได้ใน LazLive นะครับผมแล้วก็มีอีกเยอะมากเอ่อฝากพรุ่งนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ช่วยกันปั่นเทรนด์นะครับผม Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที เอช ไปด้วยกันบอกเลยว่า พวกเราจะมาสร้างความสุขให้ทุกคนแน่นอนครับ
ต่อค่ะล่าสุดมีภาพออกมาแล้วกับยาย่าภาพละคร
ภาพละคร
ภาพจากผมเนี่ยแหละฮะใช่ไหม
ภาพ fitting
อ๋อ fitting ครับ
ออกมาแล้วแต่ที่วันนั้นพูดไปยังไม่มีภาพแล้ววันนี้มีภาพแล้ว
พูดไปเออ
ครับ
เป็นไปเช็ค feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเช็ค feedback จากพวกพี่ก่อนก็น่าจะดีนะ
เออ
งั้นพวกพี่เห็นว่าไงไง
ฮานะ
ฮะ
ฮาอยู่
ฮือฮานี่แปลว่าดี
เออดี
โอเค อ่าทุกคนที่ดูอยู่พวกพี่เขาฮือฮานะครับ
เออ เออเรื่อง
แล้วต่อได้เช็คเองบ้างไหม feedback
คอมเมนต์อะไรเงี้ย
ว่ามันเป็นยังไง
ก็ก็เช็คครับ
เออ
เพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็มันมันรู้สึกเป็นเกียรติด้วยด้วยทีมนี้ด้วย เป็นแบบผู้จัดที่เป็นพี่สาวที่เราสนิท ได้นักแสดงที่เรารู้สึก respect เขา
อืม
ผู้กำกับ
เออ
ที่ภาพชัดมากๆ
เออ
แล้วก็น่ารักด้วยในกอง ก็ดีใจครับที่ภาพมันออกมา
อืม
แล้วก็จริง ๆ แล้วอ่ะผมจะปล่อยภาพ เขาเรียกอะไรอ่ะเวิร์กช็อป ตั้งแต่วันที่ลงที่พวกเขาลงแล้ว แต่ผมติดลงงาน มันก็เลย delay ใช่ ครับ แค่นั้นเองครับ มีความสุขดีครับ
ยังไงบ้างกับการร่วมงานกับพี่ย่าที่เราบอกว่าภาพไว้อะไรเงี้ยพี่ต่อ
ก็ ไม่ไม่ยากอย่างที่คิดและไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่เกรงกัน เพราะว่าเราก็เจอกันทั้งงานพรีเซนเตอร์อีเวนต์ต่างๆ ในทุกๆปีอยู่แล้ว แต่ว่าสรุปก็คือเก่งตั้งแต่เวิร์กช็อป ใช่ แต่ก็เหมือนจะทะลุกำแพงกันได้แล้วครับ แล้วก็ เหมือน ผมว่าพี่ยาไม่ค่อยมี ผมที่แบบ ไม่คุ้นชินสำหรับผมอะใช้คำนี้แล้วกัน ไม่อยากใช้คำว่ายาก เพราะว่ายากแล้วมันดูเข้าถึงยาก มันง่ายแหละ แต่มันไม่ชินครับ ผมก็พยายามแหละครับ เพราะว่าคิวแรกเราก็เจอแบบ dialogue แบบสี่หน้า เอ สี่ อ่ะ แล้วผมพูดคนเดียว แล้วฝนตกอีก ถ่ายไม่เสร็จอีก <laughs> จะร้องไห้ ใช่ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผม happy นะ เพราะว่าพอมันพอมันเป็นโปรเจกต์ที่เป็น mood โรแมนติกอะครับ รู้สึกว่าดีใจที่ได้ทำโปรเจกต์อะไรที่คนน่าจะยิ้ม ยิ้มได้มีความสุข เพื่อโปรเจกต์นั่นแปลว่า พี่คนนี้มี passion กับโปรเจกต์ตัวเองมากๆ
เออ
ใช่
อืม
ดีครับ
เพราะว่า
ยังมีเรากับพี่แอนค่อนข้างตรงกันก็เลยเข้าใจมุมการทำงาน
เราเกิดวันจันทร์เหมือนกันไง
เออ
มา
มีหลายสิ่งเหมือนกัน
เออก็คืออาจจะลบภาพไปเลยที่คนมองพี่แอนรวยต่อยืนยันว่า
ไม่ผมพูดจริง หมายถึงว่าเขาแค่จริงจังหรือเปล่า
เออเออ
แล้วหมายถึงว่าพอผมจริงจังอ่ะ ผมก็ไม่รู้สึกว่าความจริงจังนั้นมันโหดอ่ะ
อ๋อเพราะเราจริงจังกว่าเขา
อ๋อ เออใช่ปะหรือหรือยังไงต่อ
อันนี้บอกไม่ได้ เดี๋ยวคนหาว่าผมเครียดอีกพี่ ผมไม่ได้เครียดผม
เออ
เราไม่เครียดไม่เครียด
ผมชิล
อ่ะ
เออ
ใช่ครับ
ล่าสุด
นนนนนนคูณเรื่องของเรา
นนคุณเรารู้สึกว่าความลับที่เราปกปิดมามันได้แบบผ่อนคลายแล้วใช่ไหมคะ
เปิดใจว่าเออคุยกับพี่พี่แอฟ เออ
ผมไม่ได้ปิดอะไรเลย ผมบอกแล้ว ผมไม่ได้ปิด แต่ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องพูด เพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
แล้วก็สัมภาษณ์อ่ะ ไม่ได้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งไม่มีความคิดเห็นก็ไปใหญ่
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเปิดคลิปนะ เข้าใจไหม
ไม่ได้ไปเปิด
เปิดจิ๊บ
เออไม่ต้อง
ไม่มีเห็นผ่านตาเหรอต่อเพราะว่าเขาแชร์กันเยอะนะเห็นผ่านตาบ้างเหรอ
ไม่มีเออเขาเยอะนะ
โอ้ยให้ผมทำงานผมเถอะ
เออ
เราก็เนาะเดือนนี้ก็จะไม่มีวันว่างอยู่แล้ว ให้โอกาสกันหน่อย ไม่แต่ผมรู้สึกว่า
แต่เรา
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอครับไม่ว่ามันจะออกทางไหน
อืม
แต่ก็รู้สึกว่า จริงๆมันมันไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ชิลมากแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ใช่แค่เราเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเรา คือหมายถึงว่าเราก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติน่าจะดีกว่า
เหมือนพี่โดนว่าเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออนึกว่าเรื่องของ
โอ้รักที่สุด
เออ
ไม่
ต่อกวาดมาแบบ
ไม่หมายถึงว่า
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
มัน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 เป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวแหละว่าแบบหมายถึงว่าถ้าเราคิดแทนเป็นเรื่องของเราเองเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรเงี้ย
เออ
ก่อนหน้านี้นนท์ก็มีมาปรึกษานะคะว่าเขาจะออกมาพูดหรืออะไรยังไงดี
เออ
นนท์เคยปรึกษาผมแต่ผมขอไม่บอกว่าเรื่องอะไรครับ
โอ้
แต่คนก็มองอีกว่าเราก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาให้กับทางฝั่งพี่แอฟด้วยเหมือนกัน
เออ
ฮะ
หมายว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับทางฝั่งพี่แอฟ
เอาจริงๆทุกคนอะคิดมากคือคนเราอะไม่ได้จำเป็นจะต้องปรึกษาเรื่องความรักตลอดเวลานะพี่มนุษย์เราทุกคนสามารถรักคนอื่นเป็นด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามาปรึกษาเราอะมันอาจจะไม่เกี่ยวเรื่องของเขาเลยมันอาจจะเป็นเรื่องอื่นเช่นแบบพี่ครับผมสนใจอยากชวนพี่เล่นซีรีส์อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใครจะรู้ฮะถูกไหมอะไรครับ
เออ spoil อะไรไหม
น่ะเอาอีกแล้ว
เออไปนู่นแล้ว
เอาอีกแล้ว
เออ
ไม่มี spoil แล้วกันครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันเดี๋ยวถ้ามันออกมามันก็เท่ากับ spoil เองฮะแต่ถ้ามันยังไม่ออกมาก็ไม่เท่ากับ spoil
เออแต่พอเปิดหลายคนก็แบบเออ
ครับ
happy ชื่นชมคู่คู่ของพี่พี่พี่นนท์เลยอะไรเงี้ย
นั่นเป็นเรื่องที่ดี ผมรู้สึกว่าการที่เราคนเราเจอความรักที่ดี ไม่ว่าจะคู่ของใครก็ตาม เราควรจะได้รับแรง support เพราะว่าจริงๆแล้วการที่ทุกคนมีความรักที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีครับ มันไม่มีใครอยากได้ความรักไม่ดีหรือเปล่าถูกไหมใช่
ก็เรียกว่าเรายินดีกับพี่สาวของเราเนาะที่แบบว่ามีเขามีความสุข happy
อันนี้คือชื่อพาดหัวหรือเปล่า
บ้า
อ่าใช่
ทำไมรู้ทันพี่ตลอดเลยอะต่อ
เนี่ย ตั้งพาดหัวให้เลยเออ
ไม่เราสบตากันจนผมจับทางพี่ได้ประมาณนึงเหมือนกัน นั่นแน่
เออ
ชอบตั้งพาดหัวจากคำถาม
เออ
ไม่รู้ครับ หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่อีเวนต์รอบที่แล้ว
อืม
ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าตัวเองจะพูดมากไป เพราะสุดท้ายมันไม่ใช่มันไม่ใช่ชีวิตเรา เรากลัวเหมือนกันนะ อันนั้นอ่ะยังดีที่พี่เราเขาโอเคอยู่ เราไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราพูดเยอะๆ เดี๋ยวเขาไม่โอเค มันจะไม่ดี
เออ
ให้ผมรักษา relation อันดีไว้กับทุกคนเถอะ
แต่อย่างน้อยมันก็เป็น feedback ที่ดี
ที่ไหนที่ดีที่เขา
ว่าเราก็ไม่ได้แบบ
เออ
ไปพูดพาดพิงอะไรมากเป็นความคิดเห็นของเราเนาะ
ใช่
เออ
พี่คิดว่ามีครั้งไหนผมอยากพูดเหรอครับ
หลังจากที่บอกว่าไอ้
นี่ถ้าผมไม่รักพวกพี่ผมไม่ตอบหรอก
เออเพราะพี่ก็รักต่อ
ฮะ เนี่ยพาดหัวเลยรักนักข่าวขนาดไหนพาดไปเลย
พาดหัวเลย เออ
work
แสดงว่าหลังจากที่ครั้งที่แล้วต่อให้สัมภาษณ์ไปก็ได้คุยกับพี่แอฟอยู่เหมือนกัน
คุยคุยสายตรงมาเลย
อ๋อเขาเขาสายตรงหาเราเหรอ
เขาว่าไงว่าไงบ้างพี่ต่อ
ขนลุกอย่างนี้เลย จริง ชื่อขึ้นปั๊บพรึบ
เลิกเลย
หลังจากสัมภาษณ์แล้วเขาโทรมาเลยเหรอ
ไม่คือตอนนั้นน่ะเราก็ตอบด้วย instinct อ่ะ มันสัญชาตญาณมากๆ
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่า เออไม่น่าพูดอะไรไม่ดีหรอกมั้ง
เออ
แต่แบบพอได้ยินได้เห็นชื่อเขาอ่ะมันมีความไม่แน่ใจคือว่าอุ้ยมันมีอะไรหรือเปล่า
เออ
เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แต่พี่พี่เขาเขาว่าไงบ้างต่อ
ไม่แต่สุดท้ายก็คือ เขาไม่รับสายผมผมจะโทรไป Happy Birthday เขา
อ๋อ
แค่นั้น
แล้วนี่เขาโทรมาแล้วเราขนลุกอะ
เออแล้ว
คิดไปเอง ไม่แต่มีคุยเรื่องสัมภาษณ์นิดหน่อยแต่ไม่ลง detail แล้วกันเนาะ
อ๋อ ดีนะ
ไม่ใช่เรื่องของผมครับ แม่จะเอาให้ได้เลยนะ
เขาได้พาดหัวแล้วพอแล้วโอเคขอบคุณพี่ต่อครับขอบคุณครับ